สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดคุณสันตติกุลได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่มพลังบวก วี หนึ่ง โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ฟาดกันสนั่นโซเชียลตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงตอนนี้ ก็เพราะคลิปนี้ครับ ที่พระคนนี้ไปพูดถึงเรื่องทนายและเรื่องเงิน พระอาจารย์มาได้ยินเกี่ยวกับการเปลี่ยนทนายโนนันนี่ต้องบอกว่าลุงไม่เคยคิดจะเปลี่ยนทนาย หนึ่ง การเปลี่ยนทนาย คุณมีเงินแล้วหรือยัง มันไม่ใช่เรื่องง่ายขนาดนั้น แล้วคนไหนล่ะจะมาออกเงินให้ สมัยโบราณอันนี้ไม่ได้ว่าทนายนะ เล่าให้ฟัง ปู่ย่าตายายเล่าให้ฟังว่า ถ้าเจองูเห่ากับเจอทนายตีอันไหนก่อนดี นั่นแหละตีทนายทำไมต้องตีทนาย ไม่มีของฟรีในโลกถูกไหม ไม่มีของฟรีในโลก แล้วมันก็อยู่ที่คดีด้วย ถ้าคดีนั้นเป็นคดีที่ดังก็ต้องใช้เงินเยอะ ทุกอย่างต้อง support หมด ก่อนจะเขียนเป็นทนายวิชาชีพ มันต้องมีการตกลงทำสัญญาเพราะฉะนั้นตีทนายก่อนตีงู อันนี้เป็นคำโบราณ เปลี่ยนทนายมันไม่ง่ายเขาก็ต้องดูว่าเขาไหวไหม แล้วเขาก็ดูการทำงานของทนายเขาก็เชื่อมั่นการทำงานของทนาย ถ้าเปลี่ยนแล้วมันพลาดล่ะ ชีวิตเราเดิมพันเพราะฉะนั้นไม่เปลี่ยนแน่นอนแต่ก็อาจจะมีที่ปรึกษา อาจมีทีมงานที่เข้ามาทำงานประมาณนี้ ตามที่พระอาจารย์ฟังในสิ่งที่มันเป็นความในใจของลุงพล ที่เล่าให้พระอาจารย์ฟัง ประเด็นหลักๆคือของฟรีไม่มีในโลก พระกำลังบอกว่ามีการจ่ายค่าทนาย จ่ายแบบไหนจ่ายให้ใครไม่ได้บอก พูดแบบนี้เท่ากับไปหักหน้าทนาย เพราะที่ผ่านมา ทนายยืนยันมาตลอดว่าทำฟรี อีกประเด็นหนึ่งไม่เปลี่ยนทนายแต่อาจมีที่ปรึกษา ทีมงานเข้ามาทำงาน ถ้ามีที่ปรึกษา ทีมงานนั้นไม่ใช่ทนายหามา เท่ากับจำเลยไม่เชื่อมั่นในการทำงานของทีมทนาย ถึงต้องหาคนมาช่วย เรื่องแบบนี้ทนายเขาไม่ยอมหรอก การที่จำเลยไปพูดเรื่องพวกนี้ให้พระฟังแสดงว่าจำเลยเครียดไม่มั่นใจไม่เชื่อมั่นก็ไม่ได้ทำน้องจะกลัวอะไร ส่วนอีกโพสต์โพสต์หนึ่งนะคะคุณสันตติกุลยังได้มีการโพสต์ที่ว่าใช่กิจของสงฆ์ที่เราควรเลื่อมใสศรัทธาหรือไม่ถ้าพระดีผมเคารพนะครับแต่ถ้าทำตัวไม่ดีผมก็กล้าตำหนิพระได้เหมือนกันเพราะเราควรเป็นพุทธศาสนิกชนที่มีสติไม่ใช่เป็นแบบงมงายผมเห็นไลฟ์ของพระท่านนี้ตั้งแต่บ่ายแล้วชวนให้สงสัยว่าท่านมายุ่งวุ่นวายอะไรกับเรื่องของฆราวาสยุ่งตั้งแต่เรื่องของ เอฟ ซี จำเลยเรื่องของยูทูบเบอร์เรื่องของธุรกิจขายครีมจนถึงเรื่องของคดีความที่เกี่ยวกับทนายพอท่านไลฟ์เสร็จดราม่าเกิดเพราะไปพูดถึงทนายประมาณว่าไม่ได้ทำคดีฟรีงานเข้าพระทนายตั้มไม่พอใจที่ท่านพูดต่อมาทนายรัชพลออกมาไลฟ์โต้พระแต่ก็รีบลบคลิปไปเดือดร้อนถึงลูกศิษย์ของพระต้องออกมาไลฟ์สดกลางดึกชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนไลฟ์สดมีภาพหลุดป้าออกมาจากห้องปิดประตูแต่พระที่อยู่ในห้องกลับเปิดประตูโผล่มาเข้าเฟรมกล้องจังๆจนคนถือกล้องต้องรีบเปลี่ยนมุมกล้องแทบไม่ทันโป๊แตกเลยผมนึกว่าหลังจากท่านไลฟ์สดเสร็จช่วงบ่ายแล้วท่านจะไปจำวัดที่ไหนสักแห่งแถวนั้นแต่ปรากฏว่าช่วงประมาณสี่ทุ่มท่านมาโผล่ที่โรงแรมที่ลุงกับป้าไปพักห้องหมายเลขสี่สิบสองภาพปรากฏออกมาเช่นนี้ท่านจะให้พุทธศาสนิกชนที่พบเห็นคิดเช่นไรครับเรามาต่อกันที่ทางด้านของกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายกันต่อนะคะโดยได้มีชาวโซเชียลท่านหนึ่งได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่ม เอฟ ซี ทนายมีการโพสต์ข้อความและก็คลิปวิดีโอโดยได้โพสต์ว่าแซกกันเป็นทีมไปฟังเอาเองจ้า
ลงทำไมทนายตั้มแกหล่อจัง
นะครับ
<laughs> ทำไมทนายตั้มแกหล่อจัง
เขาเขาหล่อมาในกำเนิด
เออเราเราจะกำเนิดป่ะ
ครับ
ทนายตั้มแกหล่อนะ
ครับ
ถ้าถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่ทนายตั้มไม่ได้ครึ่งผมนะ
ฮะ
มันก็เป็นเมื่อก่อนนี่ทนายตั้มไม่ได้ครึ่งผมนะ
เอา
จริงผมหล่อป่ะนะ
แล้วเดี๋ยวนี้
ตอนนี้ก็ต้องยกให้เขา โอ้อ้วนเหมือนหมูตอนเนี้ย
ยืนข้างหน้ายืนข้างหน้า
นะครับก็ผมก็เป็นกำลังใจให้ทนายตั้มนะครับเป็นกำลังใจให้ทนายทุกคน ที่
เป็นกำลังใจให้ทนายทุกคนนะที่ทำคดีของลุงป้าเพราะว่า
ใช่ ใช่
เรื่องราวมันเยอะแยะมากมายค่ะ
ครับ
ก็ตอนนี้เราก็พูดอะไรไม่ได้มาก
ครับ
ขอทุกอย่างผ่านไปด้วยดีค่ะ
อืม
ก็สู้ไปนะคะสู้ทั้งคดีสู้ทั้ง ทุกอย่างชีวิตต้องชีวิตต้องสู้จริงๆ
ต้องมาสู้กับเอฟ
ทำได้ครับ
ทำไมทนายหล่อจัง
ทนายหล่อ
อืม
ก็ เขาเกิดมาหล่อ
เหรอ
พ่อหน้าตาดี
เหรอ
แม่สวยพ่อหล่อ
ทำไมทำไมทนายตั้มหล่อจัง
เขาก็เป็นอย่างนั้นครับ
เหรอ
เขาหล่อมาแต่กำเนิด หล่อเป็นธรรมชาติด้วย
ผมมาถ้าผมผอมนะผมไม่แตกต่างจากทนายตั้มลุงพลหรอกเดินคู่นี้คือแบบลุงพลกับทนายตั้ม ผม
ซึ่งหลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ทางด้านของ FC ทนายตั้มก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า สองคนนี้ตอนนี้ไม่เห็นน่าสงสารเลย ใครจะหลงรักปกป้อง เศรษฐีอย่างเชพลก็ทำไปแต่ผมไม่เอาบอกตรงๆฝืนว่ะ พวกมิจฉาชีพมิตรรักก็แบบนี้แหละค่ะ สันดานจะออกมาทางคำพูดอดแซะไม่ได้ หมาชอบกินอาจมฉันใดก็ฉันนั้น ไอ้คนนี้มันคือตัวการเพราะเป็นคนของอาจารย์มันจะพูดทำไมนักหนาวะ หล่อไม่หล่อความดีในเรื่องช่วยคดีแกไม่เอามาพูดเสร่อจริงๆใช่หลายคนไม่รู้ว่ามันคือคนของแครอทตามติดตลอดแล้ววันหนึ่งก็มาประกบชัยพลและพาชัยพลออกไปจากทุกคน นี่ก็อ้างพาไปธุระ เราว่ามันรวมหัวกัน มันเคยมีปมอะไรเรื่องหน้าตาหรือเปล่าถึงได้แซะเรื่องเดิมๆซ้ำๆตลกกันนักหรือไง ฟังมาแล้ว โคตรเลวได้ใจเลยค่ะไม่เลวจริงพูดแบบนี้ไม่ได้นะคะ ไม่มีความสำนึกเลยสักนิด เมื่อกี้ผ่านไปช่องชิดมา มีนางหนึ่งคอมเมนต์ว่าปงปง แต่ไอชิดพูดเหมือนว่าอย่ามาปงการชีวิตคนอื่นให้กลับไปดูแลตัวเองชีวิตตัวเอง อยากจะบอกว่าไปบอกไอ้พอกับนางต่อเถอะ ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ให้มันดีๆระวังจะได้เข้าไปถ่ายทอดชีวิตกันต่อในฮ่องกง อย่าไปยอมให้คนกะล่อนหลอกใช้งานแล้วด่าลับหลังนะคะ รู้แล้วจะเจ็บใจกลายเป็นคนโง่ ทนายตั้มสี่สิบปีต้นๆ ชัยพลสี่สิบห้าปี แตนสี่สิบสามปี คนเหล่านี้เก่งเอาตัวรอดมาได้ก็ไม่ธรรมดานะคะ บางทีใจคนเราก็น่ากลัวไม่เหมือนหน้าตา หรือคำพูดที่ดูซื่อๆการกระทำสำคัญกว่า ไม่สมควรเอาเรื่องทนายไปพูดเล่นนะคะ พ่อค้าครีมน่าจะพูดเรื่องของตัวเองหรือเรื่องคนในรถด้วยกันก็พอ ทนายไม่ใช่เพื่อนคุณ เมื่อคืนไลฟ์สดก็หัวเราะสนุกสนานกับตาพล มันคืออะไร บางอย่างไม่ใช่เรื่องเราไม่น่าจะยุ่ง สี่กอทำให้เห็นหลายประเด็นแบ่งเป็นกลุ่มเป็นก้อนไม่ชอบใจไม่เข้าข้าง หมั่นไส้ไล่ออกไปนี่ถิ่นของฉัน ฉันเหนือกว่าเหนือกว่าแกสารพัด แต่ไม่ใช่เรื่องดีสักเรื่องเลย แต่มันก็สอนเราได้นะ